หากให้พูดถึงประเทศญี่ปุ่น ชื่อของดอกไม้ที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่างซากุระ น่าจะเป็นสิ่งแรกๆที่ทุกคนต้องนึกถึงกันอย่างแน่นอน วันนี้ KARSAMKHA จะพาทุกคนไปรู้จักกับทีมฟุตบอลแห่งเมืองซากุระกันค่ะ และทีมนั้นก็คือเซเรโซ โอซาก้า สโมสรฟุตบอลในศึกเจลีก ที่มีฉายาประจำทีมว่านักรบซากุระ ซึ่งมีที่มาจากดอกไม้ประจำเมืองอันเลื่องชื่ออย่างดอกซากุระโดยสโมสรก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในนามของทีมองค์กรบริษัท ยันมาดีเซลซ็อกเกอร์คลับ ได้ลงฟาดแข้งในศึกเจแปนซ็อกเกอร์ลีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ถึง สี่ สมัยด้วยกัน และยังคว้าแชมป์ Emperor Cup ได้ถึง สาม สมัย เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สโมสรได้ทำการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเซเรโซโอซาก้า โดยนำคำว่าเซเรโซ ภาษาสเปน แปลว่าซากุระบาน ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำเมือง มาเป็นชื่อนำหน้า และต่อท้ายด้วยชื่อเมืองโอซาก้า ลงแข่งขันในศึกเจแปนฟุตบอลลีก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สามารถคว้าแชมป์เจแปนฟุตบอลลีก เจ เอฟ แอล มาครองได้สำเร็จทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ได้เลื่อนชั้นขึ้นไปสู่ J League เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรค่ะ ผลงานใน J League ช่วงแรกทำได้ไม่ค่อยดีนัก โดยเป็นทีมที่มีคะแนนอยู่ในโซนกลางตาราง และท้ายตารางเป็นส่วนใหญ่ ทำให้ในปี สองพันหนึ่ง ต้องจบฤดูกาลด้วยการมีคะแนนอันดับสุดท้ายของ J League ต้องตกชั้นลงไปเล่นในศึก J League ดิวิชั่น สอง อย่างไรก็ตาม เซเรโซ โอซาก้า ลงเล่นใน J League ดิวิชั่น สอง เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น โดยทำผลงานจบฤดูกาลด้วยอันดับ สอง ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดได้อีกครั้ง ซึ่งหลังจากนั้นทีมยังคงทำผลงานได้เหมือนเดิม คือเป็นทีมโซนกลางตารางและท้ายตารางค่ะ ทำให้ทีมตกชั้นอีก สอง ครั้งในปี สองพันเจ็ด และ สองพันสิบห้า แต่หลังจากที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาล่าสุดในปี สองพันสิบเจ็ด เซเรโซ โอซาก้า สามารถยกระดับฟอร์มการเล่น จากทีมที่ต้องหนีตกชั้นทุกปี กลายมาเป็นทีมที่อยู่ในโซนหัวตารางได้สำเร็จ อีกทั้งยังคว้าแชมป์ Emperor Cup J-League Cup ได้ในปีนั้น และในปี สองพันสิบแปด ยังคว้าแชมป์ Japanese Super Cup อีกหนึ่งสมัย ซึ่งทีมทำผลงานดีขึ้นอย่างต่อเนื่องมาจนถึงฤดูกาลปัจจุบันเลยค่ะ เซเรโซ โอซาก้า มีสนามยันมาสเตเดียมนางาอิ เป็นสนามเหย้า มีความจุถึง ห้าหมื่น ที่นั่งเลยทีเดียวค่ะ โดยสนามนี้เคยใช้เป็นสนามแข่งฟุตบอลโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ และฟุตบอลโลก สองพันสอง อีกด้วย หากแฟนบอลอยากไปเชียร์ทัพนักรบซากุระ ถึงขอบสนามสามารถเดินทางได้โดยขึ้นรถไฟสาย เจ อาร์ ฮันวะ มาลงสถานีสึรุกาโอกะหรือขึ้นรถไฟใต้ดินสายมิโดซุจิมาลงสถานีนางาอิ แล้วเดินเท้าต่อเพียง ห้า นาที จากทั้งสองสถานีก็ถึงสนามค่ะ ปัจจุบันเซเรโซโอซาก้ากำลังแย่งพื้นที่ในโซนหัวตารางอย่างดุเดือด ซึ่งผลงานในฤดูกาลนี้ถือว่าเปิดตัวได้อย่างดีทีเดียวค่ะ บวกกับการเสริมทัพนักเตะที่แฟนบอลชาวไทยหลายคนต้องคุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างดีอย่าง ดังหวานล่ำ อดีตผู้รักษาประตูจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปร่วมทีม เรามาดูกันว่าขุนพลนักรบซากุระภายใต้การคุมทีมของเลเวียคูปิเฮดโค้ชชาวบราซิลจะสามารถคว้าแชมป์เจลีกมาฝากชาวเมืองโอซาก้าได้หรือไม่ KARSAMKHA ฝากแฟนบอลชาวไทยเอาใจช่วยทีมนี้กันด้วยนะคะ ดูแล้วถ้าชอบใจและอยากให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ KARSAMKHA จะนำเสนอเรื่องราวนักเตะและสโมสรเจลีกมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกนะคะ สนับสนุนโดย Empire Platform ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย Empire